สวัสดี ค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้น้องบุญดีก็ได้กลับมาหาป้าเพแม่ดอกรักนะคะ ครอบครัวเราก็มีสมาชิกเพิ่มหนึ่งเชือกนะคะ วันนี้ป้าเพก็มีเพื่อนแล้วนะคะ คือน้องบุญดีนะคะนี่ ป้าเพนะคะ มาแต่เมื่อวานนะคะ เมื่อวานตอนเย็นนะคะ ไปเอาน้องบุญดี มา กินผลไม้ด้วยนะคะวันเมื่อเมื่อวานคุณแม่ก็ได้ไลฟ์สดผลไม้นะคะ ก็เลยไปรับน้องบุญดีนะคะ วันนี้ป้าเพคงจะไม่เหงานะคะ เพราะว่ามีเพื่อนมาอยู่แล้วหนึ่งเชือกก็คือน้องบุญดีนะคะ มาอยู่ด้วยนะคะ แล้วเอาแม่ดอกรักอยู่ข้างหลังนู่นนะคะ อยู่ข้างแม่ ป้าเพนะคะ ไปอยู่ใกล้กับ น้องบุญดีไม่ได้นะคะ น้องบุญดี มาเมื่อวานก็กระโดดใส่แม่ดอกรักเลยนะคะ กระโดดใส่แม่ดอกรักก็เลยไม่กล้าเอา แม่ดอกรักมาอยู่ใกล้นะคะ ก็ไป ผูกที่ หลัง ป้าเพนะคะ น้องบุญดีไม่รู้ว่าเป็นนิสัยยังไงนะคะนี่ เจอเพื่อนบ้านนะคะ ชอบกระโดดใส่ ไม่นิ่งเลยนะคะ อยู่ด้วยกันตั้งนานนะคะ แต่ก็เวลากลับมาก็ นิสัยก็เหมือนเดิม แต่ว่านิสัยป้าแพรแม่ดอกรักนะคะ ไปไหนมาไปไหนมาไหนนะคะ ข้าวกับเพื่อนบ้านได้ทุกเชือกเลยนะคะ ป้าแพรกับแม่ดอกรักนิสัยดีมาก นิสัยนิ่งนะคะ แต่น้องบุญดีอาจจะไม่นิ่งสักเท่าไหร่นะคะนี่ เวลามาเจอเพื่อนใหม่ จะออกอาการเลย ไม่รับสมาชิกเลยนะคะ น้องบุญดีนะ เราจะเอาแม่ดอกรักเดินออกตอนจากเช้านะคะออกเดินกำลังออกกำลังกายนะคะ เดินรอบๆใกล้ๆหมู่บ้านนี่แหละค่ะไปไกลไม่ได้ เดินรอบ แต่เช้านะคะ มาดูสองสาวนะคะพี่น้องนะคะนี่ หันตู่ใส่กันนะคะกินหญ้านะคะ ต้องเอาไว้ห่างๆ กันนะคะไม่นั้น ป้าแพรดึงของแม่ดอกรักมากินหมดเลยนะคะนี่ แต่หุ่นของแม่ดอกรักจะเตี้ยกว่าป้าแพรมากเลยนะคะนี่ ตัวเล็กกว่าป้าแพรนะคะป้าแพรจะตัวสูงกว่าใหญ่กว่า ป้าแพรก็ยี่สิบปีแล้วนะคะ แม่ดอกรักก็สิบสี่ปี ยังไม่โตเต็มที่นะคะนี่ แต่เรื่องกินหญ้านะคะแม่ดอกรักจะยืนกินนิ่งกว่าป้าแพรนะคะ กินจนเกลี้ยงไม่เหลือแม้แต่ ลำนะคะเหลือแต่ใบที่แห้งนะคะนี่ แม่ดอกรักกินเกลี้ยงนะคะ กินจนสวดทรงไม่มีเลยนะคะ กลมเหมือนลูกบอลเลย คุณป้าแพรของเราเขาจะกินน้อยกว่าแม่ดอกรักเขาเอาหุ่นเอาสวดทรงนะคะ คนสวยนะ เขากินไม่เยอะ วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปให้แม่ได้ชมกันอยู่ที่คอกไม่ได้เดินออกไปไหนนะคะวันนี้ พ่อควานแม่พ่อควานติดธุระ ไม่ได้อยู่นะคะไปแต่เช้าเลยนะคะ ให้คุณแม่ทำความสะอาดคอกช้างคนเดียวนะคะอยู่คนเดียวนะคะวันนี้นะคะ อากาศก็ร้อนๆหนาวๆนะคะ หนาวมาสองวันอีกแล้ว เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะคะ ช่วงนี้น้องๆก็อยู่ที่บ้านก่อนนะคะไม่ได้ไปไหนมาไหนนะคะ เพราะว่าพ่อควาน ไม่มีใครอยู่บ้านติดธุระยาวเลยนะคะ ก็ให้ป้าแพรแม่ดอกรักอยู่บ้านนะคะ เอาบ้านก่อนไม่ได้เดินไปเที่ยวไปเล่นที่ไหนเลย วันนี้ป้าแพรคงไม่เหงานะคะเพราะว่ามีเพื่อนมาแล้ว คงไม่เหงาแล้วนะคะ แต่ก่อนเคยอยู่ กับน้องบุญดีนะคะน้องบุญดีกลับไปบ้าน ป้าแพรก็ รู้สึกว่าจะซึมซึมนิดหนึ่งนะคะสองสามวัน คงจะคิดน้องคิดถึงน้องบุญดีนะคะ เพราะเขาผูกติดกันหยอกกันทั้งวัน น้องบุญดีเวลากินหญ้า ยืนขาขัดแหนงนะคะ ไปสี่ห้าวันกลับมาผอมลงนิดหนึ่งนะคะ น้องนะคะบุญดีนะคะไปสี่ห้าวัน ผอมลงนิดหนึ่งนะคะนี่ เพราะหญ้าน้องก็ไม่ค่อยมีนะคะไปผูกที่ให้น้องเล่นน้ำมูลนะคะ เล่นน้ำตัวดำมาเลยนะ ดูป้าแพรกับแม่ดอกรักตัวแดงอยู่ที่ ดินแดงนะคะที่หมู่บ้านของเรา หมู่บ้านยี่สิบหลังเป็นดินแดงนะคะ ดูแม่ดอกรักกิน ไม่ กินอย่าเลียนลอยนะคะ กินไม่อันนี้แหละไม่ขยับไปไหนเลยนะคะ ถ้ามีหญ้ากินก็ยืนกินอยู่ตรงนั้นเลยค่ะกินจนเกลี้ยงนะคะนี่ ดูเสียง กัดลำหญ้านะคะ ดัง น่าอร่อยจังนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจครอบครัวพลาย ทองคูณด้วยจ้า สวัสดีค่ะ